ช่องแปดเพื่อคุณทุกที ทีวีของทุกคน
ช่อง แปด ครับ เพื่อนคุณทุกที่ทีวีของทุกคนครับ
ช่องแปดเพื่อนคุณทุกที ทีวีของทุกคน
คุณผู้ชมคะ อีกสักครู่มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกัน กับผู้เข้าประกวดแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่ง ในรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝันค่ะ
ช่อง แปด ดิจิตอลทีวีเพื่อนคุณทุกที่ทีวีของทุกคน วันนี้คุณสามารถรับชมช่อง แปด ดิจิตอลทีวีได้แล้วทุกช่องทาง ดิจิตอลทีวีทางช่องหมายเลข ยี่สิบเจ็ด จานดาวเทียมทางช่องหมายเลข แปด และช่องหมายเลข สามสิบเจ็ด และทรูวิชั่นทางช่องหมายเลข สามสิบเจ็ด ช่อง แปด เพื่อนคุณทุกที่ทีวีของทุกคน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย